ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องด้วยนะครับ หุ้นเอเชียส่วนใหญ่ร่วงลงในวันนี้จากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยและการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทำให้ผู้ซื้อขายส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงความเสี่ยง ขณะที่ตลาดหุ้นจีนปรับตัวสูงขึ้นหลังจากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ตลาดในภูมิภาครับไม้ต่อจากตลาดหุ้นวอลล์สตรีทที่เคลื่อนไหวอย่างซบเซา จากที่ดัชนีหุ้นสหรัฐอเมริการ่วงลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มขึ้น และขณะที่ตลาดรอรายงานผลประกอบการที่กำลังใกล้เข้ามา ดัชนีหุ้นสหรัฐล่วงหน้าติดลบเล็กน้อยในการซื้อขายในเอเชีย ขณะนี้นักลงทุนส่วนใหญ่กำลังรอการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งจะจัดขึ้นในอีกประมาณ 2 สัปดาห์ข้างหน้าโดยจากการสำรวจความคิดเห็นล่าสุด ผู้ได้รับการเสนอชื่อจากพรรครีพับลิกัน โดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสชนะรองประธานาธิบดีกมลา แฮร์ริสมากขึ้น ในสัปดาห์นี้ความสนใจของนักลงทุนยังอยู่ที่รายได้หลักของสหรัฐ โดยรายได้ของเอเชียมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ดัชนีนิกเกอิของญี่ปุ่นเป็นผู้นำการขาดทุนแม้เงินเยนอ่อนค่าลง นิกเกอิ 225 ของญี่ปุ่นทำผลงานแย่ที่สุดในเอเชีย โดยลดลง 1.7% ในขณะที่ดัชนี TOPIX ลดลง 1.1% การขาดทุนในหุ้นญี่ปุ่นเกิดขึ้นแม้เงินเยนแตะระดับที่อ่อนแอที่สุดในรอบเกือบ 3 เดือน สกุลเงินถูกกดดันจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความสามารถของธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติม โดยปกติแล้วค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงจะส่งผลดีต่อหุ้นญี่ปุ่นที่เน้นการส่งออก การเลือกตั้งทั่วไปของญี่ปุ่นมีกำหนดจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ ในขณะที่ BOJ มีกำหนดประชุมกันในช่วงปลายเดือนตุลาคม ก่อนหน้านั้นข้อมูลอัตราเงินเฟ้อของโตเกียวจะประกาศในช่วงปลายสัปดาห์นี้และมีแนวโน้มที่จะมีผลต่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่น หุ้นเอเชียโดยรวมปรับตัวลดลงโดยดัชนีคอสปีของเกาหลีใต้ลดลงกว่า 1% ในขณะที่ดัชนี ASX 200 ของออสเตรเลียลดลง 1.4% โดยดัชนีหลังถูกเทขายทำกำไรอย่างหนักหลังจากที่แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อต้นเดือนตุลาคม สัญญาซื้อขายล่วงหน้าสำหรับดัชนีนิฟตี้ 50 ของอินเดียชี้ให้เห็นถึงการเปิดตลาดแบบทรงตัว เนื่องจากดัชนีลดลงท่ามกลางการเทขายทำกำไรและรายได้ปานกลางของบริษัทใหญ่ของอินเดีย หุ้นจีนพุ่งหลังลดอัตราดอกเบี้ย ตลาดจีนทำผลงานดีเยี่ยมโดยดัชนี CSI 300 และเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเพิ่มขึ้นระหว่าง 0.2% ถึง 0.3% ในการซื้อขายที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วดัชนีฮั่งเส็งของฮ่องกงเพิ่มขึ้น 0.4% หุ้นจีนได้รับกำลังใจจากการลดราคาที่มากกว่าคาดเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ LPR ในวันจันทร์ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวถือเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดจากปักกิ่งเพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ แม้ว่าการมองในแง่ดีต่อมาตรการดังกล่าวจะผลักดันให้ตลาดจีนแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 ปีในเดือนตุลาคม แต่ความสงสัยเกี่ยวกับระยะเวลาและขนาดของมาตรการดังกล่าวได้ดึงหุ้นจีนให้หลุดจากระดับสูงสุดดังกล่าว